มะนาว นี่คุณยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
ฟีฟ่า ตอนนี้ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณอีกต่อไปแล้ว
แล้วคุณกับเพื่อนของผมอะ ทำแบบนี้กับผมได้ไง คุณทำแบบนี้กับผมได้ไง
ไม่รักก็คือไม่รักแล้วไงแล้วคุณเอาของอะไรมาให้ฉันเนี่ยฉันไม่ต้องการ
ถ้างั้นเราก็เอาตามนี้เลยนะ รอเขานอนหลับก่อน เดี๋ยวฉันจะออกไปหาคุณเอง
มะนาว ทำไมคุณคุยโทรศัพท์นานจังเลยครับ
ฉันคุยโทรศัพท์อยู่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณไม่ทราบ
ครับ มะนาว วันนี้คุณจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย
เราเลิกกันไปอาทิตย์หนึ่งแล้วคุณไม่ต้องโทรมาหาฉันแล้วนะ
มะนาว แต่ว่า เราเคยสัญญากันเราไม่ใช่เหรอว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อกันอะ
ฉันจำไม่ได้แล้วคุณก็อย่ามายุ่งกับฉันอีกได้ไหม
มะนาว คุณอย่าไปจากผมเลยนะ
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะฉันบอกให้คุณไปไงไปสิไป
มะนาว ความปรารถนาสูงสุดในชีวิตของคุณเนี่ยคืออะไรหรอครับ คุณห้ามโกหกนะ ถ้าเกิดว่าคุณโกหกเนี่ย ขอให้คุณดวงซวยไปตลอดชีวิตเลย
ฉันขอแค่ได้อยู่เคียงข้างคุณไปจนถึงวินาทีสุดท้าย แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราสองคนจะต้องอยู่ด้วยกันไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตเลยนะ
ถ้าอย่างนั้น คุณต้องทำตามสัญญาด้วยนะ ห้ามคืนคำเด็ดขาด
ผมสัญญา
ฟีฟ่า ฉันทำกับข้าวไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณจะกลับมาเมื่อไหร่หรอ ฉันคิดถึงคุณนะคะ
ผมก็คิดถึงคุณนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์งานเสร็จ ผมก็จะกลับไปแล้ว
หมอต้องเสียใจด้วยนะคะ คุณตรวจเจอโรคมะเร็งระยะสุดท้าย คุณควรรีบมารักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ นี่เป็นเอกสารการตรวจของคุณค่ะ
ตูน คุณเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของฟีฟ่า ฉันขอร้อง คุณช่วยฉันหน่อยนะคะ
คุณทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ผมคิดว่าเขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณอยู่แล้ว
ฉันจะให้เขารู้ว่าฉันจะจากเขาไปไม่ได้ ฉันเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในตุ๊กตาตัวนี้ ถ้าเกิดว่าฉันจากไปแล้ว คุณค่อยบอกเขาก็แล้วกัน ฉันคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว ถ้างั้นเรื่องนี้เราก็เอาตามนี้เลยนะ รอเขานอนหลับก่อน เดี๋ยวฉันจะออกไปหาคุณเอง
มะนาว ทำไมคุณคุยโทรศัพท์นานจังเลยครับ
ฉันคุยโทรศัพท์อยู่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณไม่ทราบ ถ้าฉันจากไปแล้ว ฉันขอฝากคุณดูแลเขาด้วยนะ
ได้ครับ
คุณไม่ต้องขยับนะ ฉันขอโทษ คุณให้อภัยฉันด้วยนะ
เราสองคน เคยสัญญากัน ว่าเราจะอยู่เคียงข้างกันไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต คุณอย่าทิ้งผมไปได้ไหม
ฟีฟ่า เรื่องนี้แกลองคิดดูดีๆนะ
ต่อให้แกจะพูดยังไง ฉันก็ไม่มีทางไปจากเขาหรอก ไม่มีทางอ่ะ
อ่ะ แล้วก็ยังมีอันนี้
ฟีฟ้า ตอนที่คุณได้เห็นวิดีโอนี้ ฉันคงได้จากโลกนี้ไปแล้ว
มะนาว ทำไมคุณคุยโทรศัพท์นานจังเลยครับ
ฉันคุยโทรศัพท์อยู่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณไม่ทราบ ฟีฟ่า ฉันรักคุณนะคะ
มะนาว ในชาตินี้ สิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขที่สุด คือการที่ผมได้เจอคุณ
ฟีฟ่า คุณเคยคิดบ้างไหม ถ้าฉันจากคุณไปแล้ว คุณจะรับเรื่องนี้ยังไง
ผมรับได้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้ที่สุด ก็คือ ผมไม่สามารถอยู่เคียงข้างคุณ ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตคุณได้ต่างหาก คนเราทุกวินาทีมีค่า ผมไม่ได้หวังให้เป็นนิรันดร์แต่ผมขอแค่ ได้ใช้ทุกวินาทีกับคุณ แค่นี้มันก็พอแล้ว
ฟีฟ่า